ก็กลับไปนี่ก็จะปลงผมแล้วบวชเป็นเจ้าสำนัก อยู่ที่สุพรรณบุรีไปตั้งสำนักอยู่ที่ที่บ้าน พ่อแม่และน้องมา มาดูแลอยู่ในวัดจะได้หมดห่วงหมดกังวลก็พ้นทุกข์ไป พอจะพอจะทิศนี่ก็ ติดอยู่เป็นมันเป็นอวนเป็นมวลอยู่ในจิตอยู่แค่เป็นเหมือนไอควันบุหรี่อยู่ในจิตในใจ อยู่แค่ความห่วงใยพ่อแม่แล้วก็น้อง นี่ก็จะเหมือนกับพระอาจารย์หมี ที่มหาสารคาม ท่านก็จบวิศวะเหมือนกับ อาจารย์ทิศเนี่ย จบวิศวะเหมือนกัน รู้สึกว่าจะเป็นวิศวะเกียรตินิยมด้วยเหมือนกัน ก็ พอบวชแล้วก็เอาพ่อแม่และน้อง มาดูแลที่ในวัดมาเลี้ยงดูในวัดมานำประพฤติปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์ ก็ก็ได้หมดห่วงหมดกังวลนะก็ ตอนแรกก็ไม่ไม่ลงตัวนึกไม่ออกว่าจะ ทำยังไงกับ อาจารย์อาทิตย์ดี เพราะว่าอาจารย์อาทิตย์ก็มีห่วงอยู่เนี่ยแค่นี้แน่ ก็ทำก็ชัดเจนแต่พอมันมีมีห่วงเป็นอวนเป็นมวลอยู่ในใจ มันก็ แก้ปัญหาไม่ตก ก็ เออพอดีมามันถึงเวลามั้ง ดีเขาก็เข้าใจทำเลยว่าอ๋อพอดี นึกถึงสมัยหลวงตาพูดบอกว่า เอ๊ะทำไมมันมัน อยู่กับปัจจุบันขณะจิตไม่ส่งออกไปข้างนอกไม่ส่งเข้าไปข้างใน แต่ทำไมรู้สึกว่ามันมันยังเข้าไม่ถึงธรรมชาติของใจที่บริสุทธิ์ที่มัน ไม่มีอะไรปรากฏมันเป็นแค่ยังมีเป็น ตึงๆหนืดหนืด น่วงน่วง เหมือนเป็นระคายเคือง มีเสี้ยนแทงใจอยู่ นิดนิดลึกๆในใจ พอดีได้ฟังคำสอนหลวงปู่เทศในขณะนั้นพอดี ฟังจากเทปก็ว่า ถ้ามันมีอาการอะไรเกิดขึ้นมีอาการอะไรที่ปรากฏในใจเนี่ยมันเป็น อายตนะภายนอกหมด เป็นธรรมอารมณ์เป็นอายตนะภายนอกเทียบได้กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะไม่ใช่ใจ ใจแท้หรือใจบริสุทธิ์จะไม่ปรากฏอะไรเลยเหมือนท้องฟ้าเหมือนจักรวาลที่ว่างเปล่า แค่นั้นแน่เอ้าผิดแล้ว เราเอาสังขารเอาอายตนะภายนอกมาเป็นใจ ผิดแล้วผิดแล้วแค่นั้นแน่ ไอ้อายตนะภายนอกหรือสังขารมันก็เด่นขึ้นมันก็เด่นหลุดออกไปเลยปล้องหลุดออกไป หลุดออกไปจากใจเลย ใจไม่ปรากฏอะไรเลยไม่เหลืออะไรเลยไม่เหลือแม้แต่ตัวใจ พอดีอาจารย์ทิศท่านก็เลยมามาเก็ตตรงนี้ว่าไอ้ที่หลวงตาบอกมันเป็นอวนเป็นมวลเหมือนกับเป็นควันบุหรี่มันตึงๆหนืดๆนึดๆเหมือนกับเทียน แทงใจเรื่อง เป็นห่วงพ่อแม่และน้อง เออก็เลยเอ๊ะมัน อ๋อเลยรู้ว่าหลงเอาอาการของใจมาเป็นใจ เมื่อรู้แจ้งแล้วก็อยู่ไม่ได้แล้วต้องไปบวชแล้ว เดี๋ยวไปเป็นเจ้าสำนักที่สุพรรณบุรีเนี่ยเดี๋ยวพวกเราก็ไปช่วยกันสร้าง สร้างต่ออีกนะสร้างที่นี่เสร็จแล้วนี่ ก็ไปช่วยกันสร้าง ไตเติ้ลให้หน่อยเดี๋ยว เดี๋ยวพวกเราก็ไปช่วยสร้างนะ เอออาแปะนี่ช่วยสร้างกับอ๋อยนี่ช่วยสร้างที่นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวต้องไปสร้างต่อที่สุพรรณบุรี ให้พระอาจารย์ทิศอีกเนี่ย เดี๋ยวพวกเราก็ไปช่วยกัน ดีที่ สร้างพระ สร้างพระ สร้างพระไว้ในพระพุทธศาสนาเพื่อเผยแพร่พุทธศาสนา สร้างยากที่สุดก็คือสร้างพระ สร้างคนให้เป็นพระ สร้างพระให้เป็นพระจริงๆเป็นพระแท้ยากยากที่สุด สร้างวัดยังสร้างง่าย สร้างวัดสร้างง่ายสร้างวัด บอกบอกแป๊บเดียวก็สร้างได้แล้ว แต่สร้างคนยากใช้เวลาหลายปี สร้างคนให้เป็นพระยากมากยากจริงๆเลย นั้นสิ่งที่ยากที่สุดเนี่ยมีคนจะถวายที่ดินให้เรื่อยถวายที่โน้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้ แต่ไม่มีพระไม่มีพระ ไม่มีพระ ที่ สร้างขึ้นมาให้ทันเหตุการณ์ เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวสร้าง ท่านนี้ไปเป็นเจ้าวาด รีบสร้างให้ไปเป็นเจ้าวาดแต่แต่ละที่แต่ละที่ ไปเป็นเจ้าวาด ก็ผู้ใดที่พอที่เอาตัวรอดไปได้แล้วก็จะดีมากได้ไปเผยแพร่ เนาะ เดี๋ยวต่อนี้ก็ให้ ฟังธรรมจากอาจารย์อาทิตย์
ขอโอกาสครับคือ ในคือทุกท่านในที่นี้คือ คือจริงผมก็เชื่อว่าคือทั้งความรู้และก็ปัญญาก็คงจะมากกว่าผม เยอะนะครับคือ ก็คงได้แค่ว่าอธิบายความโง่ ของผมให้แชร์กันฟังเฉยๆนะครับ คือจริงๆเนี่ยคือ คือความเข้าใจผิดของเราเนี่ยคือ ความโง่คือของผมในอดีต ก็คือ เราคิดและก็เราเชื่อว่า สิ่งที่มีเนี่ย มันคือของจริง จึงเกิดการยึดถือ แต่คือความเป็นจริงแล้วเนี่ย ของจริงเนี่ย มันกลับเป็นสิ่งที่ไม่มี การการสิ่งที่มันไม่มีเนี่ยคือต่อให้เราจะใช้ความพยายามเข้าไปเท่าไหร่เนี่ย ก็จะไม่มีทางเข้าไปถึงความไม่มีอันนั้นได้เพราะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าสิ่งสิ่งนั้นมันไม่ได้มีอยู่ แม้กระทั่งว่าที่เราเรียกว่า ธาตุรู้หรือแม้กระทั่งว่าเราเรียกสมมุติมันว่าใจนั่นนะ แต่ในใจลึกๆเราเนี่ย เราก็คิดว่าใจหรือว่าธาตุรู้นั่นนะ เป็นสิ่งที่มี จึงเกิดการแสวงหาสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในใจ แต่คือ วันหนึ่งคือหลวงตาท่านบอกว่า จริงๆคือ ใจไม่มี คือคำว่าใจไม่มีเนี่ยคือ มันจึงหมดการแสวงหา เพราะว่า ต่อให้คุณใช้ การแสวงหาหรือว่าปัญญาสูงสุดเนี่ยไปถึง มากเท่าไหร่เนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะเป็นความไม่มีได้เพราะชื่อของความไม่มีเนี่ยมันก็บอกอยู่แล้วว่า มันไม่มีเพราะฉะนั้นคือ ที่หลวงตาท่านบอกว่า ทุกคนคือ ใช้ความพยายามทุกอย่างการกระทำทุกอย่างเนี่ย เพื่อให้ได้ให้เป็นให้ถึง ให้บรรลุ คือสิ่งเหล่านั้นคือ เราจะแสวงหาไปสู่ความมีทั้งหมด แต่มันตรงกันข้ามกับที่หลวงตาหรือว่าพระพุทธเจ้าบอกว่า คือสิ่งสิ่งนั้นมันไม่ได้มีอยู่ ดังนั้นคือความไม่มีอยู่เนี่ยมันจึง ไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปถึงความไม่มี หรือเราจะต้องปล่อยวางความมีเพื่อไปถึงความไม่มีแต่คือความไม่มี มันก็ยังคงเป็นความไม่มีอยู่ แต่เพราะความไม่รู้ของเราใน ในสัจธรรมความจริงอันนี้มันจึงเกิดการยึดถือและก็ปรุงแต่งอะไรมากมาย เหมือนที่หลวงตาท่านบอกว่าคือความเป็นจริงเนี่ยคือเมฆกับพระจันทร์เนี่ย มันไม่เคยบังกัน คือ การที่เมฆและก็พระจันทร์เนี่ยมันไม่เคยบังกันเนี่ยแต่ตัวเราเองถ้าเรามองไปจากตัวเราเองเนี่ยเราจะคิดว่า เมฆ มันจะบังพระจันทร์แต่จริงๆแล้วเนี่ย เมฆแต่ละก้อนเนี่ยมันไม่เคยคงที่คือสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเคลื่อนที่มาแล้วก็มันจะถูกสายลมแล้วก็ พัดผ่านไปตามกาลเวลาของมันเอง แต่คือ ถ้าเราพูดอย่างนี้ก็คือเราคิดว่าถ้าทุกอย่างเนี่ยเมฆมันหมดไปเนี่ย พระจันทร์จะต้องโผล่ขึ้นมา แต่คือหลวงตาท่านบอกอีกทีหนึ่งว่าคือ แม้กระทั่งพระจันทร์เนี่ย ก็ไม่มี เพราะฉะนั้นคือไม่ว่าจะเป็นเมฆหรือดวงจันทร์เนี่ย มันกลับเป็นสิ่งที่มีที่เคลื่อนไหวเป็นปกติของมันอยู่ในความไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นคือความไม่มีอะไรเลยเนี่ย มันจึง ไม่เกิดการยึดถืออะไรเลยหรือไม่เกิดการแสวงหาอะไรเลยแล้วก็ ไม่มีการปล่อยวางอะไรเลยเพราะว่าชื่อมันบอกอยู่แล้วว่ามันคือความไม่มี ทีนี้คือ หากเราย้อนมาถึงการปฏิบัติธรรมของเราในปัจจุบันขณะ เราก็จะตอบตัวเราเองได้ว่าในปัจจุบันขณะเนี้ย เรากำลังทำอะไร เราแสวงหาอะไร เราแสวงหาความไม่มีหรือแสวงหานิพพานนั่นคือเราแสวงหาความมีตลอด ความการแสวงความมีตลอดเนี่ยมันกลับเป็นเมฆหมอกก้อนใหญ่ที่บังซ้ำไปอีก จนวันเวลาผ่านไปเนี่ยเมื่อเมฆหมอกมันหนามากขึ้น มันก็จะกลายเป็นหยดน้ำฝน นั่นก็คือน้ำตาแห่งความทุกข์ของ สัตว์ทั้งหลาย อันนี้เพราะความไม่เข้าใจในสัจธรรมความจริงว่าเมฆหมอกแต่ละขณะเนี่ย มันจะเคลื่อนที่ผ่านด้วยตัวของมันเอง ตามกาลเวลาของมัน นั่นคือ เหมือนที่หลวงตาท่านบอกว่าความทุกข์ของผมก็คือ การยึดถือ ในพ่อแม่น้องแล้วก็ สิ่งที่ยังห่วงกังวลความโง่ของผมก็คือ คือสิ่งเหล่านั้นจริงๆแล้วคือมันเป็นเพียงแค่เมฆหมอก แต่คือมันไม่ใช่ใจเพราะใจไม่มีแต่ตัวเราเองเนี่ยเรากลับยึดถือ สิ่งที่มันเป็นมวลหรือว่าเป็นเมฆหมอกเหล่านี้ ว่าเป็นตัวเราจริงๆและสุดท้ายเราก็จะไปปล่อยวางมันจริงๆโดยที่เราไม่เคยเข้าใจว่าไอ้การที่เรายึดถือและก็ปล่อยวางนั้นน่ะ นั่นก็คืออีกหนึ่งเมฆหมอก ในขณะนั้น ทั้งหมดทั้งมวลของการปฏิบัติธรรมเนี่ยทำทั้งหมดก็คือเพื่อมาเข้าใจคือความจริงธรรมชาติสองอย่างนี้แค่นั้น สุดท้ายแล้วคือเมื่อเข้าใจความจริงธรรมชาติของสิ่งเหล่านี้คือทำทั้งหมดมันก็เลยหมดความหมาย เพราะว่าคือทำทั้งหมดเนี่ย มันมาแก้ความโง่ของเราเฉยๆในสิ่งที่เรายังโง่อยู่เมื่อคือวันหนึ่งเรา ฉลาดขึ้นมาธรรมเหล่านั้นก็คงยังเป็นธรรม ที่มันเป็นอยู่อย่างนั้นแต่คือมันจะหมดความหมายไปโดยอัตโนมัติด้วยตัวของมันเอง การแสวงหาธรรมอะไรต่างๆมันจึงจบลง จบลงไม่ใช่ว่าตัวเราจะบรรลุหรือจะไปถึงจะไปได้ไปเป็นไปมีแต่คือมันจบลงด้วย ความเข้าใจ สุดท้ายความเข้าใจเหล่านี้ มันก็จะหมดไปตามกาลเวลาของมัน มันก็จะไม่เหลืออะไรเลย คือถ้าเรามาย้อนดูก็คือเราก็จะเข้าใจว่าในปัจจุบันขณะเนี้ย เรากำลังทำอะไรอยู่ เราก็จะตอบตัวเราเองได้ว่า เราแสวงหาอะไร สิ่งที่เราแสวงหาได้ทั้งหมดก็คือมันเป็นสิ่งที่มีทั้งหมด และตัวผู้แสวงหา ก็ยังเป็น ความมีเหมือนกันเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่ถูกแสวงหาและก็ผู้แสวงหา มันจะเป็นความมีเรื่อยเสมอไป คือเมื่อใดก็ตามที่เราคิดแสวงหา นั่นคือ เราคือความมีในขณะปัจจุบัน ไม่ใช่สิ่งที่แสวงหาเป็นความมีแต่ตัวคนที่แสวงหาก็เป็นความมีด้วยเช่นกัน สิ่งที่มันเป็นอย่างนี้เพราะความไม่รู้แค่นั้น เพราะฉะนั้นคือธรรมะของพระพุทธเจ้าคือไม่ใช่ว่าให้เราไปได้ไปถึงไปเป็นไปมี แต่เปลี่ยนจากความไม่รู้เป็นความรู้ นั่นก็คือเหมือนที่หลวงตาท่านเคยบอกว่า เปลี่ยนจากของคว่ำอยู่ แค่ให้มันหงายขึ้นมา มันไม่ใช่ว่าเราเอากะลาเนี้ยไปถึงดวงจันทร์หรือว่าเอากะลานี้ไปสลายเมฆหมอกแต่คือมันแค่ เปิดกะลาคือจากที่มันคว่ำให้มันหงายขึ้น มันก็จะมีแค่นี้สุดท้ายคือการติดทั้งหมดเนี่ย ทุกคนก็จะติดเหมือนกัน ติดที่ความไม่รู้เฉยๆซึ่งในความไม่รู้นั้นก็คือเราก็มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านอยู่ตรงหน้าแล้วก็คือเราก็ซักถามท่านได้ว่า อะไร ที่เป็นความโง่ของเราไม่ใช่ว่าอะไรที่เรายังติดอยู่อะไรที่มันจะทำให้เราไม่ถึงแต่คืออะไร เราเนี่ยตัวเราเองที่เราคิดว่าเป็นตัวเราเนี่ย ความโง่อะไรที่จึงคิดว่าตัวเราเนี่ยเป็นตัวเรา ทั้งที่ตัวเราเองเนี่ย สุดท้ายก็คือ ก็คือเมฆก้อนหนึ่ง ที่มันจะต้องเสื่อมสลายไปทั้งร่างกายและก็จิตใจ มันก็มีแค่นี้ครับ
ให้คนถามให้ถาม
กราบขอโอกาสค่ะก็ จริงๆก่อนที่อาทิตย์จะ แสดงธรรมเนี่ยก็ กำลังอธิษฐานว่าขอให้ธรรมจากพระพุทธเจ้า ผ่านใจจากพระพุทธเจ้าผ่านใจผ่านมายังใจของอาทิตย์แล้วก็มาถึงใจ ของปุ๊กให้ปุ๊กได้รู้แจ้งเห็นธรรมนั้นด้วยใจ แล้วพออาทิตย์พูดมาว่า จริงๆมันเป็นความเข้าใจผิดว่ามันมีสิ่งที่เราจะต้องไปถึง สิ่งที่เราจะต้องไปได้ สิ่งที่เราจะต้องไปเป็นสิ่งที่เรา ยังไม่ถึงเรายังไม่เข้าใจ แต่จริงๆอันนั้นมันมันเป็นความเข้าใจผิดว่า มันมีใจมันมีสิ่งที่เรายังไม่รู้มันมีสิ่งที่เรายังไม่เห็น แต่จริงๆอันนั้นมันก็เป็นเพียงแค่ เมฆหมอกในขณะนั้นที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ ไม่ได้มีคุณค่าไม่ได้มีสาระแก่นสารอะไรที่แท้จริง ความหลงแม้แต่ ว่าเรายังไม่ถึงก็เป็นเพียงแค่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วผ่านไป ไม่ได้มีตัวตน หรือมีใครที่เป็นเจ้าของสิ่งนั้นอยู่จริงๆเพราะความเข้าใจผิดก็เลยหลงแสวงหา เมื่อเข้าใจว่าทุกอย่างมันก็เป็นเพียงแค่ของที่เกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไป มันไม่ได้เป็นของที่มันมีอยู่จริงๆความดิ้นรนแสวงหาที่จะต้องไปได้อะไรไปเป็นอะไร ไปถึงอะไรหรือเรายังไม่ถึงอะไร มันก็เป็นเพียงแค่ธรรมชาติที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของ สิ่งนี้อยู่จริงๆค่ะหลวงตา
คือจริงๆทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือ คือการแสวงหาอะไรต่างๆเนี่ยคือ มันจะจบลงได้เนี่ยมันมีแค่กรณีเดียวคือ เปลี่ยนจากความไม่รู้เป็นความรู้นั่นก็คือความไม่รู้เนี่ยก็คือการไม่รู้ในความเป็นจริง ในคือความเป็นจริงนั่นคือไม่ใช่ว่าความเป็นจริงในตัวเราไม่รู้แต่คือความเป็นจริงนั่นคือความจริงว่าธรรมชาติในปัจจุบันขณะเนี่ย มันเป็นจริงของมันยังไง นั่นก็คืออันนี้คือเปลี่ยนจากความไม่รู้เป็นความรู้มันก็คือเป็นสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิเนี่ยมันก็คือ เปลี่ยนจากการไม่เคยเข้าใจธรรมชาติความเป็นจริงในปัจจุบันขณะที่มันเป็นอย่างนี้คือทั้งธรรมชาติภายนอกและก็ธรรมชาติภายในเนี่ย มันเป็นแบบเดียวกัน ด้วยความไม่เข้าใจอันเนี้ยมันเลยเกิดเป็นความยึดถือ คือเพราะฉะนั้นคืออวิชชาหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็คือความยึดถือนั่นคือความเขาจึงเรียกว่าความไม่รู้ความไม่รู้นั่นก็คือ ความไม่รู้ในความจริงของ ปัจจุบันขณะก็คือธรรมชาติในปัจจุบันขณะซึ่ง มันก็คือปรากฏอยู่กับทุกๆคนอยู่ในเวลานี้คือมันไม่ใช่ว่าคือ วันนี้เราจะต้องเพียรให้มากพรุ่งนี้เราจะต้องเพียรให้มากแล้วเสร็จแล้ว เราจะเก็บความรู้ความเข้าใจเหล่านี้ไป ไปเพื่อที่เราจะเข้าใจความเป็นจริงใน ในเวลาในอนาคตหรือว่าเวลาอื่นแต่คือความเป็นจริง ของธรรมชาติอันเนี้ยมันเกิดอยู่ที่ปัจจุบันขณะ คือ เขาจึงมีคำที่ใช้มามากมายไม่ว่าจะเป็นคำว่าสติก็ดีหรือสติยิ่งมายิ่งมากยิ่งมียิ่งมากยิ่งดีหรือว่าอาจจะเป็นปัญญาก็คือสติให้เกิดสมาธิหรือเกิดปัญญาอะไรต่างๆคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันรวมอยู่ในปัจจุบันขณะคือทั้งสติมันก็คือสติในปัจจุบันขณะสมาธิก็คือสมาธิในปัจจุบันขณะปัญญาก็คือปัญญาในปัจจุบันขณะเพราะฉะนั้นคือ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย คือ ทุกอย่างเนี่ยมันรวมอยู่ที่ปัจจุบันขณะนั่นก็คือธรรมชาติทั้งหมดเนี่ยคือมันปรากฏอยู่ที่ปัจจุบันขณะ คือมันไม่ใช่ธรรมชาตินั้นปรากฏอยู่ที่หลวงตาหรือที่ผมหรือว่า กับ ของพี่ปุ๊กแต่ว่าคือธรรมชาติเหล่านั้นก็คือมันก็ปรากฏ ให้ทุกคนเห็นในปัจจุบันขณะพวกนี้เหมือนกันเพราะทุกคนมีหนึ่งปัจจุบันขณะเหมือนกันแล้วก็คือหนึ่งปัจจุบันขณะเนี้ย ก็จะเปลี่ยนแปลงไปเหมือนกันทุกๆคนแล้วก็เหมือนกันทุกๆสิ่ง คือสิ่งเหล่านี้คือมันจึงไม่ใช่การเป็นการแสวงหาแต่มันเปลี่ยนจากว่า เปลี่ยนเป็นความมืดเนี่ยเป็นความเป็นแสงสว่างเฉยๆโดยที่แสงสว่างนั้นก็คือไม่ใช่ว่าจะเป็นปัญญาเราแต่ว่าแสงสว่างนั้นมันเหมือนกับพระอาทิตย์ที่ว่ามันโผล่ขึ้นมา มันก็จะไล่ความมืดไปโดยอัตโนมัติ คือและแสงอาทิตย์นั้นก็คือมันไม่ใช่ตัวเราที่เราจะไปสร้างพระอาทิตย์ขึ้นมาเพราะว่าพระอาทิตย์นี้คือมันเป็นของกลางมันเป็นของกลางของสัตว์ทั้งหลายและก็สรรพสัตว์ทั้งหลาย การที่เราจะไปครอบครองหรือว่าไปเป็นพระอาทิตย์จริงๆเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะนั่นคือการกระทำที่เห็นแก่ตัวกับของเราเพราะว่า พระอาทิตย์คือ ถ้าเรา มองอยู่ตรงนี้ก็คือทุกคนคือ มองเห็นพระอาทิตย์ดวงเดียวกันแล้วก็เป็นแบบเดียวกันแต่การที่เราจะไปครอบครองพระอาทิตย์อันนั้นก็คือเป็นความโง่ของเราเอง ความโง่โดยที่คิดว่าคือพระอาทิตย์นั้นเป็นของเราแต่สุดท้ายเนี่ยพระอาทิตย์นั้น มันกลับกลายเป็นของ ของทั้งสัตว์แล้วก็คน ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ว่ามันโผล่ขึ้นมาเนี่ยความมืด มันก็จะหายไปโดยอัตโนมัติแต่ไม่ใช่เป็นความมืดของเราอย่างเดียวแต่จะเป็นความมืดของทุกๆคนเหมือนกันด้วย เพราะฉะนั้นคือ การถึงการไม่ถึงการเข้าใจไม่เข้าใจ มันจึงไม่ได้มีความหมายอะไร
ไม่ไม่ไม่มีอะไรจะถามแล้วล่ะค่ะหลวงตา
กราบนมัสการหลวงตาเจ้าค่ะ กราบอาจารย์อาทิตย์ด้วยเจ้าค่ะ คือจริงๆมันก็ไม่ได้สงสัยอะไรนะคะเพราะว่า มันก็ เห็นจริงตามจริงอย่างที่อาจารย์อาทิตย์พูดทุกอย่างว่าธรรมชาติมันก็เป็นของมันอย่างนั้นจริงๆในปัจจุบันขณะเลย ค่ะ ก็ มันเหมือนกับว่า สิ่งที่มีมันก็เหมือนกับว่า มันกลายเป็นสิ่งที่ไม่มี สิ่งที่ไม่มีมันกลายเป็นสิ่งที่มี แต่ว่าก็แต่มันก็เป็นเป็นอย่างนั้น ค่ะ ก็ พี่ไม่มีอะไรสงสัยเจ้าค่ะหลวงตา
คือจริงๆคือ ความมีของเราเองเนี่ย เราก็สมมุติมันขึ้นมา ความไม่มีเนี่ยก็คือเราก็สมมุติมันขึ้นมา คือทั้งความมีหรือไม่มีเนี่ยคือมันจะถูกสมมุติออกมาจากความคิดแล้วก็ความจำแล้วก็สัญญาของเราเอง เราจึงแยกว่าสิ่งเหล่านี้คือความมีและสิ่งเหล่านี้คือความไม่มีแต่คือทั้งความมีแล้วก็ความไม่มีเนี่ย มันล้วนเป็นสมมุติทั้งหมดสมมุติจากคือ จากสัญญาแล้วก็ความจำแล้วก็ความเข้าใจของมันจริงๆ แต่คือความไม่มีจริงๆเนี่ย มันเลยคือ มันไม่ได้แยกทั้งทั้งสองอย่างอยู่จริงๆ แต่คือมันเหมือนกับ การที่เราสื่อความหมายหรือสื่ออะไรต่างๆเนี่ยเราจึงสมมุติสิ่งสิ่งสิ่งนี้มันมันขึ้นมา แต่ในความเป็นจริงเนี่ยคือ ไอ้ความไม่มีนั้นนะคือมันกลับอยู่ในความมีด้วย คือ คือ เราพูดกันเนี่ยมันเหมือนว่า มันแยกอยู่จากกันแต่ความเป็นจริงเนี่ยคือ ไอ้ความไม่มีเนี่ยมันกลับอยู่ในสิ่งที่มีด้วยและก็คือมันจึงอยู่ในทุกที่ทั้งหมด สุดท้ายคือมันจะไม่ไม่มีการแยกว่า สิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งไม่มีสิ่งเนี้ยมันคือสิ่งที่มี สุดท้ายมันรวมเป็นอันเดียวกัน สุดท้ายคือไอ้ธรรมชาติพวกเนี้ย มันก็จะเป็นของมันอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยไปแล้วคือสิ่งที่สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่คงที่พวกเนี้ยมันก็เสื่อมเสื่อมสลาย เปลี่ยนของมันไปแล้วก็หาย ไปสู่ ที่เราเรียกว่าเป็นความไม่มี แต่คือไอ้ความมีเนี่ยไม่ใช่ว่ามันเสื่อมสลายไปแล้วมันจะเป็นความไม่มีแต่ว่าตอนที่มันเป็นความมีอยู่เนี่ยไอ้ความไม่มีเนี่ย ก็อยู่ในความมีอันนั้น มันจึงคือไม่เกิดการแบ่งแยกว่าเราจะต้อง เห็นความมีเพื่อที่จะเป็นความไม่มีหรือเราเข้าใจอยู่ อันนี้ เพื่อที่จะเป็นความไม่มีมันจึงไม่เป็นอย่างนั้นเพราะว่า ในปัจจุบันขณะแม้กระทั่งเรามีสิ่งที่มีเนี่ยความไม่มีนั้นก็คืออยู่ในสิ่งมี แม้กระทั่งเราเป็นความไม่มีเนี่ยสิ่งไม่ไม่มีนั้นน่ะก็ยังอยู่ในสิ่งที่มันไม่มี
กราบขอบพระคุณค่ะ
นมัสการหลวงตาค่ะ จริงๆไม่มีคำถามอะไรค่ะแต่ว่า เหมือนที่อาจารย์อาทิตย์พูดพูดออกมามัน คือรู้สึกว่าพูดออก ไม่สามารถจะใช้คำพูดได้อะค่ะหลวงตาแต่ก็รู้สึกว่าคำพูดที่ออกมามันมัน มันคือมันคือมันคืออธิบายได้ บริบูรณ์นะคะไม่รู้จะพูดอะไรต่อ ค่ะ
จริงๆคือแม้กระทั่งว่าการที่เราอธิบายไม่ได้หรือว่าอะไรต่างๆพวกนี้ คือมันก็เป็นเหมือนเมฆหมอกในปัจจุบันขณะนั้นเหมือนกัน
คือก่อนหน้านี้ คือโดยส่วนตัวถ้าจะ เคยเคย จินตนาการว่าถ้าเออถ้ามีใครถามเราจะอธิบายมันว่ายังไง แต่สิ่งที่จะอธิบายมันรู้สึกว่ามัน มันใช้คำไม่ได้เลย เพราะถ้าใช้คำพูดก็อย่างที่อาจารย์อาทิตย์พูดมัน ค่ะ
คือจริงๆไอ้ที่มันใช้คำไม่ได้เนี่ย ต่อให้เราใช้คำไม่ได้คำไม่ได้เนี่ยความไม่มีอะไรเลยเนี่ยคือ คือ คือถามว่าทำไมเราถึงไม่จำกัดความมันว่าว่ามันคืออะไร คือต่อให้คุณจำกัดความยังไงเนี่ย ความไม่มีคือเราดูง่ายๆว่า คือไอ้สิ่งที่เรามองอยู่ตรงหน้าเนี่ยที่เป็นความว่างเปล่าอะไรเนี่ยเราจะจำกัดความมันมันได้ยังไงว่ามันเป็นความว่างเปล่า เพราะว่าไอ้ความว่างเปล่าที่ตาเรามองเห็นเนี่ย นั่นก็คือเป็นสิ่งที่มีเหมือนกันเพราะตาเรามองเห็นแต่คือความว่างเปล่าอันเนี้ยมันยังไม่ใช่สิ่งที่ ไม่มีแต่คือมันเห็นว่ามันไม่มีแต่ไม่ใช่สิ่งที่ไม่มีมันเลยคือนอกเหนือจากสมมติบัญญัติอันนี้ขึ้นไป เพราะแม้กระทั่งสิ่งที่เราเห็นในใจว่ามันเป็นความไม่มีเนี่ย มันก็เหมือนกับตาที่เรามองเห็นความว่างเปล่าแต่ความว่างเปล่าหรือว่าไอ้สิ่งที่ไม่มีในใจเราเนี่ย มันกลับไม่ใช่สิ่งที่ไม่มีมันกลับเป็นสิ่งที่มีเพราะว่า มันสัมผัสหรือว่ารับรู้มันได้แต่ความไม่มีอะไรจริงๆไม่มีทางที่จะสัมผัสมันได้ เพราะมันคือความไม่มี
กราบนมัสการท่านพระอาจารย์เจ้าค่ะแล้วก็กราบนมัสการ ครูบาทุกรูปนะคะ แล้วก็กราบอาจารย์อาทิตย์ด้วยนะคะ คือ พี่ขออนุโมทนาบุญกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ท่านอาจารย์เมตตา สั่งสอนพวกเราจนเหมือนกับ ท่านเริ่มเห็น ผลไม้ออกมาแล้วจริงๆรู้สึกคือโยมรู้สึกดีดีใจแล้วก็ชื่นใจแทนท่านอาจารย์จริงๆเลย แล้วก็รู้สึกอนุโมทนาบุญกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ความรู้ที่อาจารย์อาทิตย์ได้แบ่งปันให้พวกเราวันนี้ด้วย ถ้าท่านอาจารย์ อย่างที่ท่านอาจารย์พูดว่า อาทิตย์จะไปสร้างวัดหรือไปบวชจริงๆเนี่ยพี่พี่อนุโมทนานะคะแล้วก็จะขออนุโมทนาร่วมบุญ ให้กับอาทิตย์ด้วยเริ่มต้นเลย <laughs> พี่พี่จะขอขอขออนุญาตแจ้งนิดนึงแล้วกันไม่ไม่ไม่ได้อะไรมากแต่ว่า ตั้งใจอยากจะช่วยหนึ่งแสนบาทเลยนะคะ ถือถือว่านี่เป็นคอมมิตเมนต์ไปแล้วนะ เพราะโยมรู้สึกชื่นใจแทนท่านอาจารย์มากเลยที่ว่าเหมือนกับว่าความเหนื่อยยากที่ท่านอาจารย์สั่งสอนลูกศิษย์มาหลายหลายสิบปีถึงแม้โยมจะมาเป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์ได้แค่ปีปีเดียวอะแต่โยมซาบซึ้งในสิ่งที่ท่านอาจารย์สอนพวกเราแล้วก็ ความเหนื่อยยากที่ท่านอาจารย์ลงทุนไปให้พวกเราทั้งหมดเนี่ยมันมีคุณค่ามากมายเลย แล้ววันนี้เหมือนท่านได้เห็นเห็นผลไม้ที่ท่านท่านปลูกต้นไม้นี้ขึ้นมาแล้วอะ สิ่งใดที่โยมทำได้เพื่อจะช่วยดูแลพระพุทธศาสนาแล้วก็ พุทธทายาทนี้คือโยมก็ยินดีแล้วก็เต็มใจ